สวัสดีครับพี่อำนาจ ผมจากร้านคอนไซน์นะ เดี๋ยวทำวิธีใช้งานเครื่องรุ่นนี้คร่าวๆไว้ให้นะพี่ อย่างแรกเลยนะครับเปิดเครื่องมาปั๊บ ช่องที่พี่ให้ผมตั้งไว้เนี่ย ผมตั้งไว้ครบหมดแล้ว นะครับ ตามกระดาษโน้ตพี่เลยนะครับทีนี้วิธีใช้งานเบื้องต้นนะครับ อย่างแรกเลยเลื่อนช่องสามารถเลือกได้หลายรูปแบบนะครับ เราจะหมุนเนี่ยลูกบิดด้านบนอันกลางตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาตรงนี้ก็ได้ ถ้าซ้ายคือบวกช่องเพิ่ม ถ้าขวาคือลดช่องลงมันจะแปลกๆหน่อย นะครับ หรือว่าจะกด ปุ่มก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการ ไปช่องไหนเนี่ยให้กดให้ครบ3หลักนะครับ อย่างเช่นถ้าไปช่อง1เนี่ยเราก็ต้องกด001นะครับ ไปช่อง5ก็ต้องกด005นะครับ ไปช่อง10ก็ต้อง010นะครับ ไปช่อง100ก็ต้อง100นะครับ150ก็ต้อง150อย่างนี้นะครับต้องกดให้ครบ3หลัก ต่อไปนะครับ อะไรที่สำคัญบ้างนะครับ ก็คงเป็นเรื่องการล็อกช่องแหละสมมุติช่อง60 60ปุ๊บ เราต้องการจะล็อกก็ต้องกด เมนู1ครั้งนะครับเสร็จแล้วก็กดดอกจันปุ๊บ แล้วจะมีเนี่ยอักษรตัวรูปล็อกกุญแจขึ้นมาเนี่ยก็โอเคล็อกและเลื่อนช่องไม่ได้นะครับ ทีนี้เวลาปลดล็อกเนี่ยต้องกดคนละปุ่มนะครับ ต้องกดเมนูอย่างเดียวแต่กดค้างไว้ครับต้องกดเมนูค้างไว้อย่างนี้ปุ๊บ พอมันตึ๊ดๆแล้วลูกกุญแจหายไปเนี่ยก็โอเคปลดล็อกแล้ว นะครับ ต่อไปการตั้งโทนนะครับ โทนที่ผมตั้งไปให้แล้วเนี่ยก็คือ 74.4 เนาะในช่องที่พี่เขียนโน้ตมา แต่ว่าถ้าบังเอิญว่ามันพูดคุยกันไม่ได้นะครับ หรือว่ามีข้อผิดพลาดอย่างเงี้ย พี่ก็อาจจะลองเข้าไปตั้งเองได้นะครับ โดยการกดเมนู1ครั้งนะครับปุ๊บแล้วก็ตามด้วยเลข6ครับ มันจะมีคำว่าตัว C อยู่ข้างหน้า แล้วมันก็กระพริบกระพริบเนี่ยไอ้ที่ค่าโทนเนี่ย นะครับ ถ้ามันไม่ใช่ 74.4 พี่ก็เลื่อนเปลี่ยนแปลงเอานะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ให้มาโทนที่ถูกต้องนะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคปั๊บ ก็เสร็จแล้ว พอเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็กด exit ออกมา ปุ๊บ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการใส่โทน นะฮะในช่องอื่นที่มันว่างๆอยู่เราต้องการจะใส่เพิ่มเนี่ยเราก็ทำได้นะครับ ก็กดเมนูเลข6ปั๊บมันออฟอยู่เนี่ย เราก็กดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้เลยนะครับ เราก็ตั้งโทนไปนะครับ ถ้าเราจะไม่ตั้งนะครับ จะไม่ให้มันมีโทนเนี่ยให้เรากดดอกจัน นะครับ ให้มันเป็น off กดดอกจันวนไปจนกว่าจะเจอคำว่า off แล้วกดโอเค อันนี้ก็จะเป็นการปลดโทนนะครับ โทนที่พี่ให้ผมตั้งเนี่ยเป็นโทนระบบอนาล็อกนะครับแต่ว่าโทนจะมีอีกชนิดหนึ่งก็คือโทนดิจิตอลเดี๋ยวจะทำวิธีการเผื่อไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือกดเมนูเลข6เหมือนกันนะครับจากนั้นให้กดดอกจัน ถ้าเรากดดอกจันครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นโทนอนาล็อกแบบที่พี่เคยตั้งเลยแหละมันก็จะมีไอ้ 74.4 ด้วยอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้งดอกจันตัวเนี้ย กดไปปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนโหมดเป็นโทนดิจิตอลนะครับ เราอาจจะมีต้องตั้งโทนดิจิตอลเป็นบางครั้งคราวก็ได้นะครับเวลาไปใช้ร่วมกับคนอื่นก็สอนพี่ไว้ครับถ้าเราเลือกอันไหนแล้วเราก็กดโอเคไป ก็ประมาณนี้ นะครับ ถ้าสมมุติว่าปิดก็กดดอกจันอีกครั้งหนึ่ง ปุ๊บพอ off ปุ๊บเราก็กดโอเคก็คือปิดโทนก็ประมาณนี้ ข้อควรระวังนะครับถ้าเดี๋ยว exit มาก่อนถ้าเราตั้งโทนดิจิตอลนะ เรากดเมนูแล้วก็เลข6ใช่ไหมแล้วเราก็ดอกจันไปที่โหมดดิจิตอลเนี่ยต้องให้สังเกตให้เป็นคำว่า N นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเลื่อนไป แล้วเจอเป็นแบบเป็นตัว I อะไรอย่างเงี้ยถือว่าใช้ไม่ได้นะครับก็ต้องให้สังเกตให้ดีครับให้เป็นตัว N นะครับ โอเค แต่ถ้าสมมุติเราพลาด ปุ๊บเผลอกดโอเคไป เนี่ยแล้วมันตั้งโทนไปแล้วแต่เราจะไม่ตั้งอ่ะเราก็กด เมนูเลข6นะครับแล้วเราก็กดดอกจัน จนเจอคำว่า off ปุ๊บเรากดโอเคปั๊บกด exit ออกมาตึ๊ด สัญลักษณ์ตรงเนี้ย จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราใส่โทนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะกดเมนูเลข6ปุ๊บ ถ้าเราตั้งโทนอนาล็อกก็คือจะขึ้นคำว่า CT นะครับ สมมุติลองกดโอเคดู exit exit ออกมาเนี่ยถ้ามี CT ปรากฏอยู่เนี่ยแสดงว่าเราใส่โทนอนาล็อกแล้วนะครับต่อไปถ้าเป็นโทนดิจิตอลล่ะเรากดเมนูเลข6แล้วก็ดอกจันไปที่ DT อย่างเงี้ย ตั้งเลือกโค้ดอะไรให้เรียบร้อยแล้วกดโอเคปุ๊บ exit ออกมาปั๊บ ถ้าปรากฏสัญลักษณ์ว่าคำว่า DT คือเราตั้งโทนดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปถ้าปลดออกนะครับเมนู 6 กดดอกจัน1ครั้งหรือว่าวนจนกว่าจะคำว่า off พอ off ปุ๊บกดโอเคนะครับแล้วก็ exit ออกมาเป็นว่างๆแบบนี้ก็แสดงว่าโอเคเราไม่ได้ใส่โทนไว้นะครับก็คือปลดออกแล้ว นะครับ เนี่ยอย่างนี้ช่อง60เนี่ยพี่ให้ตั้งไว้ก็จะมีขึ้นคำว่า CT นะครับถ้ากดเมนู 6 เข้าไปเช็คดู แล้วเป็นตัวเลข 74.4 ก็โอเคคือถูกต้องนะครับถ้าถูกต้องอยู่แล้วเราก็กด exit ออกมาก็ได้ นะครับ ก็ประมาณนี้ต่อไปก็การปรับภาครับนะครับ การปรับความไวภาครับก็ให้กดเมนูแล้วก็เลข1ปุ๊บ ตัวเลขข้างตัวเลขที่กระพริบกระพริบเนี่ยคือความไวภาครับนะครับถ้า เรา ปรับให้มันเป็นเลขมากเนี่ยมันก็จะทำให้รับได้ยากขึ้นนะครับแต่ก็สามารถตัดสัญญาณรบกวนได้ดีขึ้นนะครับถ้าเราปรับให้มันน้อยลงนะครับมันก็จะรับได้ไวขึ้นแต่ก็จะมีสัญญาณกวนได้ง่ายขึ้นนะครับพี่ก็ต้องเลือกดูในหน้างานของพี่ว่าควรจะปรับแค่ไหนนะครับแต่ว่า standard เนี่ยผมตั้งไว้ที่3เนี่ยกำลังดีแล้ว นะครับแต่ถ้ามันมีกวนมีสัญญาณกวนอะไรเข้ามาง่ายนะครับเราก็ปรับตรงนี้ได้นะครับพอเรากดเสร็จแล้วเนี่ย เอาแต่ถอยก่อนนะครับถ้าเรากดเมนู square ปุ๊บแล้วเราเลือกค่าสมมุติ เลข2สมมุตินะแล้วเรากดโอเคปุ๊บเนี่ยโอเคตั้งเสร็จแล้วนะครับถ้าเราต้องการเปลี่ยนเราก็ ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาเป็นเลข3ไว้ดีกว่านะครับก็กดโอเคปุ๊บก็ exit exit ออกมา แล้วก็ เวลาจะล็อกก็เมนูดอกจันแค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วพี่ โอเคครับก็เบื้องต้นคงมีเท่านี้สอบถามอะไรเพิ่มเติมก็โทรมาได้ครับ